สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันรัตนาภรณ์ ทองดอนใหม่ หรือที่รู้จักกันในนามแม่มดจุ๋มแม่มดช่วยลด Cost เจ้าของ YouTube และแฟนเพจ Account System Go Inter และเจ้าของหนังสือเปลี่ยนแนวคิดพิชิตต้นทุน การลดต้นทุนในกระบวนการผลิตได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพของสินค้าและบริการจะต้องต่ำลงไปด้วยเสมอไป มาเปลี่ยนธุรกิจของคุณจากความสูญเสียให้เป็นกำไรมหาศาล ด้วยเทคนิคการลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลผลิตที่สามารถปฏิบัติได้จริง กลยุทธ์ด้านการลดต้นทุนเป็นการนำเอาเทคนิคและวิธีการต่างๆ มาใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ รวมไปถึงกระบวนการที่ใช้ในการดำเนินงานภายในองค์กร เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นไปอย่างประหยัด สามารถทำให้เกิดการได้เปรียบในการแข่งขัน มีต้นทุนสินค้าและบริการต่ำกว่าคู่แข่ง สามารถสร้างผลประกอบการที่ดีให้กับองค์กร และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้ แต่สิ่งที่ยากกว่าการลดต้นทุนเพื่อสร้างผลกำไรให้องค์กร ก็คือการลดต้นทุนเพื่อสร้างผลกำไร ด้วยการเพิ่มผลผลิต ไมเคิล อี พอตเตอร์ ได้กล่าวไว้ว่า การเป็นผู้นำด้านต้นทุนการผลิต หรือต้นทุนด้านการปฏิบัติงาน เป็นปัจจัยหนึ่งที่สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ด้านธุรกิจในยุคปัจจุบันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ